ออกมานางเอา
ขวยนี่ขวดเอาเลยนี่เอาบ่ต้องก้น
เป็นไดจะว่าพูนน่ะ
ปาดโท
เจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งขวยหนึ่งเจ้าเสียวหลายปันได
ปาดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิหมุนไปไหมเดี๋ยวเอามันต้องนี่กัน
เจ้าเบิ้งไอ้ซักเจ้าเอาเมื่อมากวดเบิ้งเจ้าเบิ้งที่ละพุ่นน่ะเจ้าเบิ้ง
ปาดเอาขังหนึ่งมันเสียไปเบิดวะนี่ขวยนี่
อุ๊ยเคยเห็นบ่เจ้า
ตาย ปาด บ่แมน
ฮะเจ้าเบิ้งที่พุ่นน่ะ
เอาเอา
ปาดกินนู่นกินนู่นกินนู่น
ที่ฉันสิว่า
เสียเอา
ฝากมาเก็บบ่
นี่เสียวเสียมมาสองสามอันเสียอยู่ แต่
บ่ต้องเอามาให้ดอกว่าเจ้าเก็บไปมา
แต่แต่บ่แต่แต่บ่ได้เสียมก็ยังบ่
เจ้าเก็บอย่างเดียวโลดยังไหวอยู่
เออ ป้าตั้งแต่บ่เอาเสียมมาขุดก็ยังบ่ได้ใส่เสียมเด้อนี่
อันนี้ซ้ำซ้ำเก้าที่ปีกายนั่นบ่
อ
อืม ขุมืมัน
ม
จำได้ครับเนาะ
อืม
<laughs>
มีตอนนี้เนาะ เบิ่ง คนไหนเจ้าจะเบิ่งเจ้าสิเอามาหยังเสียมมันน่ะเจ้าสิมา
ควนขึ้นนี่กันนะเขาสิเห็นชัดๆกันนะ
ตะกี้ไทย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิมันสิเข้าใบไม้ไหมพ่อใช่ไหม